สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ gaming ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่อีกแล้ว วันนี้นะผมพี่ก็มากับ skin ปืนอัพเวล ที่นำกลับเข้ามาใหม่นั่นเองซึ่งจะเป็น skin อะไรและแรงไหม ท่าทางจะหล่อขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน แต่ก่อนไปดูคลิปฝากน้องๆกัน กดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเคไป ซึ่ง skin นี้นะผมมีชื่อว่า UMP นั่นเองซึ่ง UMP skin นี้นะผมก็ เคยนำกับเคย นำมาขายแล้วแต่ว่ารอบที่แล้วถ้าน้องคนไหนพลาดไป รอบนี้ไม่ควรพลาดหรอกเพราะว่า
Okay.
นานๆจะกลับมาทีนึงนั่นเองซึ่งจะมาอยู่ในโหมดแบบ โหมดของตู้นะผมคือการันตี 100% แน่นอนว่าน้องๆได้รับ skin ปืนแน่นอนนะผมก็คือ ถ้าน้องดวงไม่ดีอ่ะคือเหมาตู้เลย <laughs> พูดง่ายๆเลยไป มาดูกันดีกว่าผม วันนี้เลย กิจกรรมสายฟรีนี้ผมก็สามารถเข้ามากดรับตัวละครกันได้นะผมน้องคนไหนไม่มีตัวละครตัวไหน สามารถเข้าไปกดรับกันได้ส่วนพี่ก็มีครบทุกตัวแล้วนะผมแล้วก็ที่สำคัญคือ มีตัวละครผู้หญิงที่เข้ามาใหม่นะผมต้องเติม Booyah Pass เท่านั้นถึงจะ ได้นะผมได้รับตัวละครผู้หญิง
Okay.
และนี่นะผมกิจกรรม ท่านขุน สุ่มชุดท่านขุนนั่นเองซึ่งน้องคนไหนสายฟรีไม่ใช่สายเติมก็สามารถเข้าไปสุ่มได้นะผมใช้ตั๋วนั่นเองเดี๋ยวพี่ค่อยไป ทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งสำหรับสายฟรีนะผมโอเค แต่ว่ากิจกรรม ไอ้ปืนมันอยู่ไหนวะอ่ะไม่เป็นไรนะผมก็ดูตรงนี้เอานะผมนี่ การกลับมาของปืนอัพเวล UMP Booyah Day นั่นเองเข้ามาตั้งแต่วันที่ 5 ไปจนถึงวันที่ 3 กันยายน กันเลยทีเดียวผม ก็มีเวลายาวนานพอสมควรให้น้องๆหนูๆพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มกันได้หรอสำหรับ skin ปืน UMP Booyah Day นั่นเองซึ่ง skin นี้พี่มีแล้วแต่ว่าที่พี่ไม่มีก็คือ skin ice wall นั่นเองซึ่ง skin ice wall กับ skin รถเท่มากเลยพี่บอกแค่นี้ดูดินี่ไหม skin ปืนก็ยังเท่คิดดู ขนาด skin ปืนอ่ะยังเท่ขนาดนี้ skin รถ skin ice wall จะขนาดไหน มา ซึ่งของพี่นะครับผมตอนนี้ก็เวล4แล้วตอนนี้ก็เวล5มาดูกันดีกว่าแต่ละเลเวลจะเป็นอะไร ถ้า5ก็เนี่ย 5มันจะสวยขึ้นนั่นเองมาเริ่มที่เวลแรกกันดีกว่าเวลแรกก็จะเป็น ค่าสถานะปืนจะเป็น damage 1อัตราการยิง 1 และความเร็วในการ reload -2นั่นเองเวล2แถบชื่อสังหารโอ้เวลาเรายิงใครชื่อมันจะขึ้นนั่นเองโอเคไม่ต้องอธิบายเยอะนะแล้วก็จะอัปเดตจากความเร็วในการ reload -2เหลือ1นั่นเองต่อมาจะเป็นโมเดลใหม่ที่เวล3นั่นเองนะผมนี่ก็หน้าตาประมาณนี้เลยต่อมาเวล4นะผมถึงเวล4ก็ประมาณนี้เอฟเฟกต์ปะทะนะผมเวลาเรายิงใครก็มันจะขึ้นแบบนี้นั่นเองขึ้นตามตัวนะแล้วก็พี่ต้องขอโทษด้วยมันอัปเดตตรงที่เวล4นั่นเองเวล4ก็จะเป็นความเร็วในการ reload -1นั่นเองไอเวล3ไม่ใช่นะเวล2ไม่ใช่นะต้องขออภัยด้วยเวล5ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารเวลาเรายิงใครตายก็จะขึ้นประมาณนี้เลยเปลวเพลิงแล้วก็เอฟเฟกต์ในการยิงลายบอกนั่นเองต่อมาเวล6ก็จะเป็นโมเดลใหม่นะผมนี่หน้าตาประมาณนี้นะครับผมซึ่งเพิ่มเปลวไฟมานั่นเองแล้วก็ปลดล็อก ability ก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มเมื่อเราหยิบปืนนี้ขึ้นมาเป็นเวลา100วินาทีนั่นเองซึ่งอธิบายง่ายๆก็คือถ้าน้องหยิบขึ้นมาเกิน100วินะก็จะยิงแรงขึ้นหรือว่าเพิ่ม damage แรงขึ้นนั่นเองเข้าใจไหมคือยิ่งถือนานยิ่งแรงนั่นเองอธิบายง่ายๆก็ประมาณนี้นะผมสำหรับปลดล็อก ability skin UMP Booyah Day นั่นเองซึ่งต่อมาจะเป็นเวล7โอ้เวล7ของน้องก็จะมีท่าทางและโมเดลใหม่นั่นเองก็ประมาณนี้นะผมนี่โมเดลเหล่ท่อหล่อเท่พอสมควรนะผมและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือท่าทางของน้องนั่นเองนี่อย่างเท่อะเหมือนสวัสดอะหน่วยแบบจู่โจมเนี้ยท่าทางโคตรเท่อะพี่ชอบนะตอนนี้พี่ก็เวล4เก็บไปเรื่อยๆมาซึ่งกิจกรรมนี้เล่นยังไงนี่ไง skin รถที่พี่บอกแล้วก็ skin ice wall พี่ชอบนะ skin ice wall นะ skin ice wall อย่างเท่อะมันแบบกระดูกโครงกระดูก <laughs> โครงกระดูกอย่างเอาไอ้เหี้ยมาพี่ลืมบอกว่ากติกาในการเล่นสุ่มครั้งแรกจะเป็น9 19 49 99 199 299 399 และ 499 นั่นเองเดี๋ยวทั้งหมดกี่บาทกี่เพชรเดี๋ยวพี่จะรวมตั้งไว้ให้นะผมและกิจกรรมนี้เลือก2สิ่งที่น้องไม่ต้องการติ๊กออกไปได้เลยนะผมมาซึ่งครั้งแรกนะผมในการสุ่ม9เพชรนั่นเองมาดูกัน9เพชรออกเลยหรือเปล่าไอวอล นึกว่าไอวอลนะเมื่อกี้โอ้โห นิดนึง นิดเดียวแท้ๆมา ครั้งต่อไปก็จะเป็น19เพชรนะผมมา19เพชรจะออกเลยหรือเปล่า skin รถก็ได้มาเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เลย อันนู้นไม่ถึง อันดีๆ อันหนึงไม่ถึงอันหนึงเลยโอ้โหเกินไปเปล่า GM มา สำหรับน้องคนไหนยังไม่มีก็สามารถเข้ามาจัดเข้ามาสุ่มกันได้นะผมตู้นี้มีอีก29วัน29คืน ยาวนานพอสมควร <laughs> สำหรับพี่นะครับผมเกลือเกลือเหมือนเคย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เฮ้ย น้อยใจเหมือนกันนะบางทีแบบ อันนึงเกือบถึงแล้วก็อันนึงเลยโอ้โห คือไม่มีอะไรแบบพอดีเลยนะ คือแบบจะโชว์สักหน่อยหนึ่งว่า9เพชรได้ skin ice wall อย่างเงี้ยเอ้ย ไม่เป็นไร มา อย่าลืมนะผม skin UMP อันนี้นะผมก็จัดได้ว่าอยู่ใน skin ที่แบบว่าดีอยู่พอสมควรนะผมเพราะว่าตัวพี่เองพี่ก็ยังใช้นะผม
Okay.
น้องคนไหนยังไม่มี skin UMP เล่น UMP Up Level กระบอกนี้ตอบโจทย์แน่นอนและที่สำคัญคือ การกลับมาของ Hyperbook นะครับผมก็เล่มเพจนั่นเอง รอบที่แล้วใครพลาดไปก็รอบนี้นำกลับมานะผมนำกลับมาในโหมดแบบ เติมเพชร ครบ 99 ไปก็ได้มานะผมก็สามารถได้ปลดล็อกนั่นเอง ซึ่งพี่ชอบนะดูดิ ตอนนี้พี่ก็มีครบทั้ง4เล่ม โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรม skin ปืน UMP Booyah อัพเวลนั่นเองแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมมาดูกันนะผม I say goodbye yo.